Get, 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 get low when the whistle go.
สวัสดีครับ นี่กับผมกันแล้วนะครับ เจฟฟี่นะครับ จากช่องเอ็ม Channel ครับ อันนี้คือผมจะมารีบอกนะฮะบวกแปดนะฮะอันที่จริงกะว่ารอ ห้าสิบ subscribe นะครับ แต่มันรอไม่ไหวแล้วหัวมันร้อนนะ ก็เป็นฉลองครบ สิบ subscribe กันแล้วกันนะ โอเคครับ เดี๋ยวนะครับ ยิงอะ ยิง เป็นการตีบวกที่ ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เคยตีมา เนี่ย นะ แปด เค บวกแปด เจ็ดกับสอง รออยู่ที่ตรงนี้ก่อนนะ ถึงเวลา เอาเหี้ยค้างว่ะ ตอนเนี้ย การ เลี่ยมทอง หนึ่ง สอง สาม ทำไม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด ครบแล้ว โอ้ย โอ้ย คือทุกคนเห็นผลแล้วนะครับ แต่ผมยังไม่เห็น ผมเอาไอ้นี่มาไว้ข้างล่าง ดูผลพร้อมกันนะครับ สาธุ ขอให้บุญที่ลูกทำมา สาธุ นับหนึ่ง สองสาม yes ติดไปบวกแปดติดบวกแปด yes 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 บวกแปดตัวแรกขึ้น yes yes บวกแปดบวกแปด yes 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 ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมมากนะครับ ถ้าชอบนะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับโอเคครับดีใจมากเลยบวกแปดติดสำหรับนี้ ขอบคุณครับ